สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากอีกแล้วครับผม เฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ครับผม แกงหลายๆเลยครับผม แกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่ครับผมนี่ครับ ยอดครับผมตีนไก่1 โลครับ ข้าวเบื่อกับตำไว้เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ เมนูแซ่บๆครับผมส่งท้ายพี่เดียวกลับบ้านครับ แกงหน่อไม้ครับว่าจัดให้ครับผมมีผักอีตู่ครับผม มีหมักตะน้อยหรือว่าหมักงูเงี้ยวครับ ยอดหมักอื้อครับผมปลูกหลังบ้านครับยายกับแม่ปลูกครับผม มีหน่อไม้ไปหามาต้มไว้ครับ ได้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย พริกลูกโดดครับผม นี่ครับ หม้อยานางเฮากระเดือดนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมสิใส่ ตีนไก่ลงไปก่อนครับผมเพราะว่าอยากให้ตีนไก่มัน เปื่อยเร็วนะครับผม ใส่ตีนไก่ลงไปก่อนเลยครับ หลังจากที่ใส่ตีนไก่ผมสิใส่ข้าวเบื่อครับ เบื่อแล้วก็คนคนคน <coughs> ตองปลาแดกครับผมแต่ว่าเปิดแก๊สทิ้งไว้เมื่อกี้นี้ออกไปซับตีนไก่ น้ำยานางขึ้นขอบหม้อบ่สวยเลยครับอันนี้ ก็แซ่บคือเก่าครับผม รอให้น้ำยานางออก หมดกลิ่นยานางจักหน่อยก่อนครับผมมันสิออก เขียวอ่อนๆจักหน่อยตอนนี้ยังเป็นสีเข้มอยู่น้ำยานางยังบ่สุกครับ รอชมขั้นตอนต่อไปครับผม ครับขั้นตอนต่อไปเอาหน่อไม้ลงครับผม หน่อไม้ไปหามาแม่ต้มไว้ครับ หน่อไม้ลงก็ ใส่ปลาแดกครับผมบัดนี้ตองปลาแดกลงแล้วก็ ข้าวเบื่อครับ ข้าวเบื่อข้นๆ <coughs> แกงตอนเช้าครับผมพระกำลังให้พรญาติโยมไปวัดครับ แกงกินเช้าเลย
โดดหัวลงมา
ไม่ลูกโดดครับ เอาตองปลาแดกให้แม่เลย ผักหมักอึเก็บสดๆจากหลังบ้านเลยครับผมยอดหมักอึมื้อก่อนเอามาผัดน้ำมันหอยกินแซ่บครับผมยอดหมักอึนี่ หาบ่ได้ครับผักอีตู่ครับผม หรือว่าไผมักเป็นผักสะแงงก็ได้ครับผม นะครับ ต้องปลาแดกของมัน นี่ครับ ปลาแดกครับปลาแดกปลาน้ำโขงครับแม่ไปตึกสะดุ้งปีกายนี่ ปีกายนี่บ่มีคลิปตึกสะดุ้งเลยครับที่แม่ไป ใส่เป็นตัวเลย ตองให้มันเปื่อยเลยบ่แม่
อืม
นี่ครับ โอเค พอแล้วแม่ กลิ่นมันสิแห้งโพด ใส่เกลือเอา โอเค นี่ละ
ปล่อยให้มันเดือดเอง
เราสิใส่เกลือนำบัดนี้ นี่ครับ ปล่อยน้ำแกงปะทะกับตอนปลาแดกให้มันเปื่อยๆลงไปเลยครับผม รอชมครับ แต่เฮาก็ตองเอาก้างไว้ครับ เวลากินมันจั่งบ่ติดคอครับผม
มันสิเนี่ย
มันสิแงะ เดี๋ยวสิเติมเกลือจักหน่อยครับผม
เติม
ครับ พวกแกงพวกหยังนี่ แกงอ่อมแกงหยังนี่ เติมเกลือลงไปนำครับผม มันสิได้ความนัวความเค็มแบบจักหน่อยครับ ผงชูรสทีหลังครับผม แม่นหมดหรือบ่แม่ผงชูรสเรา อยู่ตู้ยังอยู่บ่ อยู่กระปุกบ่ เอาไปซองซื้อมาใหม่หมดแล้วบ่ โอเคครับ เริ่มเปื่อยแล้วบ่ เริ่มเปื่อยแล้วครับผม
มันเดือดแล้ว
อ๋อ ถามมันเดือดจักหน่อย รอชมครับผม เมนูส่งท้ายพี่เดียวกลับบ้านครับ กินข้าวแซ่บๆนำกัน อาหารอีสาน กลับไปสู่งานต่อครับผม นี่ครับผม พอเอาปลาแดกลงไปครับ หลังจากที่ตองแล้วครับ นี่ครับปลาแดกเป็นตอนๆในเรือแต่ก้างครับผม นี่แหละนัวคักครับผมมัน ขั้นตอนต่อไปสิเอาข้าวเบือลงครับ เอาออกเลยแม่ เอาถ้วยมาห้องหน่อย เก็บปลาแดกก่อนครับผม ปลาแดกปลาน้ำโขง ขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวเบือครับผม นี่ละยังติดก้นครกอยู่แม่ เขาใส่ข้าวเบือแล้วต้องหมั่นคนครับผมบัดนี้เขาบอกข้าวเบือสิติดก้นหม้อ น้ำอยากหน่อยโพดนี่แม่
บ่น้อยแล้ว
บ่
เผื่อผักเผื่อน้ำผัก
สดน้ำโกกๆแซ่บๆ โอเคครับ รอเดือดครับผม รอหม้อเดือดบัดนี้
เดือดจักหน่อยคนหมั่นคน
ครับ ต้องหมั่นคนครับผม หลังจากใส่ข้าวเบือลงไป ข้าวเบือเฮ็ดให้น้ำข้นครับ มันสิติดก้นหม้อ
เออก็บ่แซ่บ
ใส่หลายแห้งแซ่บครับข้าวเบื่อนี่แห้งใส่แห้งข้นเอาแบบน้ำเหนียวๆแซ่บ ครับข้าวเบื่อนี่ขาดบ่ได้เมนูอีสานแกงอ่อมแกงนู่นนี่นั่นต้องใส่ข้าวเบื่อครับ ครับตัวนี้ไว้ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ผมหมักอันนี้ทอดใส่ไข่ก็แซ่บเลยครับผมหมักตะนอยหรือว่าหมักงูเงี้ยว ผักอีตู ครับ ผักหมักบวบหมักยอดหมักอื้อกับปลูกไว้ครับหิมสวนทางนอกภูครับข้างสวนทุเรียน อันนี้ก็เป็นต้นมะละกอเหลืองของพี่ออได้นี่ครับผม พี่ออให้มะละกอเหลืองมากเลยมาเพาะ ได้ใหญ่ต้นหนึ่งแล้ววันนี้แม่
จะว่าสิกลายพันธุ์บ่
ต้นนี้ก็แม่นบ่นี่ในร่อยางนี่สองต้นครับผมแล้วกัน
ว่าแม่นแท้
ในโอ่งนี่ก็แม่นครับผมนี่กำลังจะขยายออกใส่ ล่อยางไว้ครับเดี๋ยวสิไปเอาดินมา
ย่านจะมากลายพันธุ์
ย่านแต่มันกลายพันธุ์เป็นมะละกอเหลืองพี่อ๋อรอชมครับว่าสิออกมาลูกสีเหลืองหรือบ่ครับผมครับ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปตอนปลูกให้เบิ่งอยู่ครับผมตอนแยกกระถางออก สิติดบ่หมักหุ่งเหลืองเฮาเอามาจากทาอุเทนครับร้านก๋วยเตี๋ยวพี่อ๋อครับผมทาอุเทน ครับหมักหุ่งเหลืองเพิ่นเอามาให้ตำตอนนั้นเก็บเม็ดไว้เพาะไว้ครับผม รอชมกันว่าสิเป็นหมักหุ่งเหลืองขึ้นให้บ่ <laughs> นี่ครับ ต้นมะหุ่งเหลืองพี่อ๋อครับผม มันสิกลายพันธุ์บ่ครับนี่ <laughs> นี่ครับติดอยู่ 3 ต้น
อันนี้ต้นนั้นออกมาแล้วพู
โอ้ติดอยู่3ต้นครับผมนี่ต้นนี้ออกหมากแล้วครับนี่ต้องรอชมกันครับผมนี่ออกช่อแล้วต้นนี้นี่ครับ มะละกอเหลืองนะนี่จักซื้อพันธุ์อย่างเนาะครับผมนี่ ติดอยู่3ต้นครับผม นี่ครับปลูกใส่ล่อยางครับผม ต้นนี้ก็แม่นครับผมนี่ การดำๆนี่ครับผม ติด3ต้นจักสิเป็นอย่างไรอันนี้เป็น พันธุ์อย่างดำเนิน นะครับอันนี้ ก็สิแยกออกใส่กระถางนะครับผมแต่ว่าของพี่อ๋อได้3ต้น ติดอยู่3ต้นครับ ปลูกไว้ติดกับขั้วนี่แหละครับผม ครับ รอชมกันสิกลายพันธุ์บ่ <laughs> ได้3ต้นครับผมตอนแรกกระถางนี่อยู่พี่ละครับ อยู่กลางข้างหลังพี่ละ ว่าถมดินก็เลยย้ายมานี่ แต่บ่รู้ว่าหากมันสิได้รับความกระทบกระเทือนอยู่บ่เพราะว่าเห็นกิ่งเหี่ยวไปละ2กิ่ง
มันเป็นหยังดอก
ขึ้นอยู่ดอกเนาะแม่ รอชมต้นนี้ก่อนหมู่เลยครับนี่ สิออกหมากแล้วครับต้นนี้ รอชมกันไปแกงหน่อไม้กันต่อครับผมครับ แล้วต้นนี้พันธุ์หยังนี่แม่ออกหมากแล้วนี่
จักพันหยัง
มาครับผม คนไปเรื่อยๆแล้วก็ ซิมแล้วครับเมื่อกี้นี้อยากจางสักหน่อยเอาเกลือมาใส่อีกนะแม่ เกลือสักหน่อยกับน้ำปลาน้ำแหน่ได้กินน้ำปลาน้ำ ใส่น้ำปลาน้ำแบบนี้ คนไปน้ำครับผม เดี๋ยวชิมดูอีกก่อนบาดนี้ ได้แล้วได้การละ หอม เอาผักมาลงเลยแม่บาดนี้
เดียวสองทุ่มคืน
บ่ แล้วถ้าเป็นเฮาใส่ลงเป็นก้านเลย
ยายดิเกี่ยว
ขั้นตอนต่อไปครับผมใส่ผักครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะครับ หมักตะน้อยครับผมหรือว่าหมักงูเงี้ยว ครับ แต่ละที่ก็ฮ้องบ่คือกันครับผม แต่ที่อื่นก็สิฮ้องอีกแบบหนึ่งก็มีครับผมครับแต่บ้านผมฮ้องหมักตะน้อยบ่แม่ ตะน้อยยอดหมักอื้อครับใส่ลงไป โอ้ยกดบอกๆเลยครับผม สุดยอด แล้วก็สุกเร็วต้องตักลงไปใต้ครับผม ความร้อนมัน บ่มไว้ บ่มผักมันสุกเร็วครับผม ขาดบ่ได้เลยครับพระเอกของงานผักอีตู่ ใส่ลงไปนี่หอมหินเลยแหละครับได้การ แขนเลยครับผมบาดนี้ ปานอุหน่อไม้ครับผม นี่ละคำเขาคุยเป๊ะๆเลยล่ะครับนี่สุดยอด เอาครับรอผักสุก เมนูที่สองสิก้อยเห็ดขมครับผม เอาแบบเมนูบ้านๆเลยครับผมแซ่บๆเลยครับผมแกะก้อยเห็ดขมแกงหน่อไม้ รอชิมกันครับผมมาเบิ่งวิธีการก้อยเห็ดขมฝีมือแม่ครับมื้อนี้ ครับผม แกงหน่อไม้แซ่บๆตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม แล้วก็ก้อยเห็ดขมครับผมสูตรแม่ครับมื้อนี้ครับ ผมมีอย่างมากมายครับผมพริกข้าวคั่วปลาแดกครับผมน้ำปลาผงชูรสครับ ต้นหอมครับผมขาดบ่ได้ครับผมหอมชี ใส่เลยมะนาวหอมๆสดๆเก็บจากข้างบ้านครับผมปลูกไว้ข้างบ้าน3ต้น ครับยามนี้ก็เป็นฤดูมะนาวแล้วครับผม บ่ได้ซื้อแล้วครับยามนี้ คนๆเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งก็ได้การแล้วครับผม
คนคนแล้วก็ซิมเบิ่ง
ใส่แล้วบ่แม่พริกป่น
ใส่แล้ว
อ่ะคน
ใส่แล้วมั้ง
มาชิมดู
มา
อ่อนเผ็ดจังหน่อย ชิมก่อนครับผม
ใส่บะ
เฮ้ย อ๋อน้ำปลาแล้วแม่ จางนิดหน่อย โอเค อีกทั้งหน่อย รายการค้นเลยนะแบบนี้โอเคครับผมออกไปกินข้าวเช้าน้ำกันแซ่บๆครับผม มาครับผมข้าวเช้าน้ำกันครับผม แกงหน่อไม้ตีนไก่ครับผมครับก้อยเห็ดขมครับผม แซ่บๆอาหารอีสานบ้านๆของเราครับผมนะครับให้พี่เดียวห้องท้องได้ต้มเส้นไปก่อนแล้วครับผมนี่ครับ เพื่อนกสิเดินทางกลับแล้วครับผม ครับ กินข้าวน้ำกันก่อนครับผม มาแซ่บๆน้ำกันครับ ครับผม มาครับผมกินข้าว ก่อนกลับบ้านครับพี่เดียวกลับไปสู่งานต่อครับ
ครับผม
จัดเมนูแซ่บๆทางภาคอีสานก่อนเนาะพี่เดียว มาแต่ละเทื่อนี่เงินบ่หมดบ่เมื่อครับ
ผมเมื่อ
<laughs> มาขึ้นบ้านใหม่น้ำครับผมพี่เดียว ได้เมนูแซ่บๆอีสานบ้านเฮา
มาอยู่เกือบ2 อาทิตย์แล้ว
2 อาทิตย์แล้ว
อืม
<laughs> เริ่มสิใช้เงินเรียนแล้วแม่นเนาะ
แม่นครับ
<laughs> นะครับแซ่บๆน้ำกันวันนี้ <coughs> ก้อยเห็ดขม
ก้อยบ่
แต่มานี่ได้กินมาทุกอย่างแล้วบ่
อืม
อาหารอีสานเนี่ย
ครับ ลาบางบ่ได้แซ่บ
เนาะ
อืม แต่เทนมื้อนี้บ่
แม่นมื้อนี้
หาเฮาไปเมื่อก่อน บ่ทันหรอกเนาะ
บ่ทัน
อืม เมื่อยอยู่วันนี้
รอบหน้า
เออรอบหน้าแล้ว
บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปเลยครับพี่เดียวมากเวียกหลาย มา เวียกหลายอีหลีรอบนี้ เฮ็ดแต่เวียก
อยู่เมื่ออาทิตย์พี่เดียวกันดิ ย้ายเลยสิ
ได้กินกับแม่แล้วกินแล้วกับแม่
อืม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 
ตักให้เพิ่นกินก่อนละ เอาตาน้ำฝนมากินข้าวเร็ว
แล้วมาอย่างนี้ป้าบอกอ๋อ อืม
ไม่ไผ่ป่า
อืมอืม
มาเร็ว กินข้าว กินไหม มาชิมหน่อยเร็วๆสวัสดีค่ะ
กินมาแล้วมาแล้วข้าวมา
มาสวัสดีกล้องก่อนทางนี้
ไปกล้องอ่ะ
ทางนี้
ก้นมันไม่ออก
มาทางนี้
อืม
สวัสดีค่ะก่อน
ข้าวกล้องอ่ะ
เอาจิ้มจิ้มหน่อไม้ดูลองดูอร่อยไหม
อืมอืม
ก้นนี่
เดี๋ยวเอา
คืออะไร
หมู
อืม
มันแข็งนะ แข็งไหม
กินไหมกินข้าวมา
กินไหมข้าวนี่กินหรือยัง
ตามกินข้าวมาเลย ข้าวยัง มันข้าว
อืม
หาก็เคยกินแล้วเนี่ยอันเฮ็ดอันก้อยเฮ็ดกิน
ก้อยเห็ดขม
อืม ให้อยู่ข้าวบ่
อืม
อืม แซ่บสวย
ตั้งแต่มานี่รอบที่สองเนาะ
อืม
ก้อยเห็ดขมนี่
แล้วแถวอื่นเขาจะกินอยู่บ่
จักบ่แน่ใจคือกัน
บ่ ลองเวลาต้องไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดลองถามเขาเบิ่งด้วยว่า
อืม
ไอ้เห็ดที่มันอยู่ใต้กกยูคานะเว้ย
แต่บ้านพี่นุ่งกินอยู่
บ่
เคยเห็นแกะ
เขาฮ้องเฮ็ดหยังคือกัน
เห็นอยู่คว้า
อืม พ้องกันนี่เนาะ
อืม
เขาก้อยเขาหยัง
แกง
อืม
แกงแล้วก็ต้มจิ้มแจ่ว
เขาต้มเสร็จละลายน้ำบ่
อืม
อืมให้ผม
จืดก่อน
เดี๋ยว เอากินด้วยกันดิ
อืม
อืม ครับ
อาหารอีสานนี่เกือบครบแล้วครับพี่เดี่ยวมา ว่าสิเป็นก้อยอันดับแรกเลยก้อย
ก้อย
ก้อยซอยจุ
อืม
อ่อมหั่นอ่อมนี่แกงเห็ด เห็ดก็ได้กินทุกเห็ดครับ แต่ว่ามีเวลาถ่ายคลิปแจ่วแมงเข่งก็ได้กิน
แจ่วแจ่วมันเค็ง อืมบ่ตายนะ
อืม
แล้ว
บ่ได้ถ่ายคลิปจักมื้อครับผม
มันสิเป็นกลิ่นแมงเค็งตัวผู้เลยนะ บ่แม่นแมงดาเด้ กลิ่นเหยี่ยวแมงเค็งตัวผู้เลยโอ้หอม
เอกลักษณ์
อืมเขาตามมากินอ้าวว่ะ
แมงเข่งก็หายากแล้วมื้อเพราะว่าหยังป่าแปลนหมดแล้ว
อืม
<laughs>
เขาเบิกหมดเนาะ
อืม
เราไปซื้อตลาดเราฮะ
อืม
แมงเค็งมันเลยเหรอ
แม่นตัวละ 2-3 บาท สองตัวห้า
อืม เอาตำป่นโอ้ครับ
ห้องท่อต้มเส้นไปครับพี่หยก ลูกโดด เอามึงนะ อืม <coughs>
ก็บอกเรื่องเนาะเดี๋ยวฉันก็บินเดี่ยวละมือเนาะ
อืม
มา บินมาบ้างยัง
ค่อยไปเอา
อืมนั่นแหละแล้วอยู่แล้วพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนเต็มที่
อืม เรื่องเล่าอย่างเนาะ
หืม
เรื่องเล่าอย่างวะ
อืม ก็ไปอ่ะ
ได้ นั่นแหละ เขามาแล้วเขาบ่อยากไปอย่างนั้น
อืมแม่น ติดหมู่
อืม คือสมัยตอนเฮายังนั่นแหละรู้ล่ะ บ่อยาก
สมัยเฮาวัยรุ่นเนาะ
อืม บ่อยากออกจากบ้าน
มาฮอดคืนฮอดหมู่แล้วบาดนี้
อืม ว่าพี่เรียนมากก็ยังบ่อยากเมื่อนี่
อืม
อืม
แต่ว่า อีก5 ปี 6 ปีนี่มาอยู่บ้านแน่นอน
นอนนอน
อืม
ละบ้านเช่า บ้านปลายชีวิต
อืม แต่ว่าขอรีโวอีกคันหนึ่งก่อน
อืม
<laughs>
เอามาตั้งรักอยู่บ้านมัน
อืม
พอสู้อีก7 ปีก็
เอามาจอดให้เช่าเด้อรถหลายคันเกิน มาขับแกร็บเดียวสบาย
เป็นไร
แกร็บคาร์นะ
อ๋อ ส่งของอยู่บ่
อืมรับผู้โดยสาร
บ่
อืมเดี๋ยวก็มีนครเดียวก็มี
อ๋อ มันก็มีปัญหากับพวกสามล้ออะไรแบบนี้
บ่มี
บ่
อืม สามล้อเขา เรียกใช้บริการบ่ได้สามล้อบ่ได้เฮ็ดงานผ่านแอป
อืม
แต่แกร็บฟูแกร็บไอ้คาร์นี่เฮ็ดงานผ่านแอป
อืม
คนละสาย
อืม โหที่เขามาแล้วบ่
สิมาแล้วแกร็บฟู้ดมาก่อนล่ะ
อืมอืม
แต่ว่าแกร็บคาร์ยังบ่มา
อืม ไอ้ที่มันแย่งรถวิ่งกันแก๊บอย่างแก๊บค่า
แย่งวินกัน อันนี้บ่แย่งเดะคือไผว่างเขาจั่งเปิดระบบไว้
บ่
คล้ายๆว่า ถ้าผู้โดยสารห้องเกตบ้านเรานี่ ถ้าข้อยว่างข้อยเปิดไว้นี่
โอ้
เขาก็เอาคนใกล้นะ
อืมก็คือ
เออแม่น
อืม เขามาเลยคักแล้วนะ
อืม มาฮอด มื้อใดเซ็งๆก็ไปแล่นแกร็บนี่นะเห็นบ่
อืม
อืมแซ่บหลายบ่มีเวลาแหนตีนเลย อืมแซ่บเห็ดขมเนาะพี่ดอก มันกึดๆดี
ไปแล้ว เลือดดินมันไหลออกมา
เริ่มแน่นแล้วนะ
นั่นแหละ
ผมถือช่วงพอดี
มันเป็นลูกรังเลยป่ะเนี่ยเห็นบ่ ลูกรังเป็นบางหิน
คักอยู่ แล้วของมอเชียวได้ก้นบ่อเห็นบ่เป็นดินแดงละ
เออ ดินแดง
ก้นบ่อแล้วเนี่ย
มันบางหินอยู่เทิงเลยค่ะ อิ่มได้บัดนี้ ไปฮะมาวานมาอย่างได้บัดนี้
ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมกับเมนูแซ่บๆครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม